วันนี้มาฟังนิทานเรื่องเจ้าชายกบกันค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงแสนซนพระองค์หนึ่งทรงโปรดการเล่นลูกบอลเป็นที่สุด ลูกบอลทองคำของพระองค์งดงามยิ่ง มาวันหนึ่ง ลูกบอลทองคำเกิดหลุดจากพระหัตถ์ตกลงไปในสระน้ำที่กว้างใหญ่ หญิงทรงกันแสง เพราะไม่มีใครงมเก็บลูกบอลให้พระองค์ได้เลย ทันใดนั้นก็มีกบตัวหนึ่งกระโดดขึ้นมายืนต่อหน้าพระพักตร์แล้วพูดว่า หม่อมฉันสามารถนำลูกบอลทองคำมามอบคืนให้พระองค์ได้นะพะยะค่ะ เพียงแต่ เพียงแต่อะไรเจ้าว่ามา เจ้าหญิงต้องทรงสัญญาว่าจะดูแลกระหม่อมตลอด3 วัน พร้อมข้อเสนอที่จะต้องทรงทำตามอีก3 ข้อ จะกี่ข้อเราก็ทำได้ เราเป็นถึงเจ้าหญิงนะ เราสัญญา แล้วเจ้ากบตัวน้อยก็กระโดดลงไปนำลูกบอลมาถวายเจ้าหญิงได้จริงๆ ชัยโย ขอบใจเจ้ามากนะ ต่อไปเราจะไม่เอาลูกบอลมาเล่นแถวนี้อีกเป็นอันขาด เข็ดเลย ไปล่ะ อ้าวอ้าวแล้วสัญญาของกระหม่อมล่ะ ก็ตามมาสิ เจ้าหญิงทรงกราบทูลให้พระราชาทราบเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น พระราชาทรงรับสั่งเตือนสติว่า ลูกเป็นถึงพระราชธิดาของเมืองนี้ ลูกต้องรักษาวาจาสัตย์เช่นเดียวกับผู้ครองนคร เจ้าหญิงจึงตั้งพระทัยที่จะทำตามสัญญาที่ให้ไว้ เอาละข้อสัญญาของเจ้ามีอะไรบ้าง ว่ามาสิ วันแรก ข้าพระองค์ขอร่วมโต๊ะเสวยพระกายาหารกับพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะ ฮิฮิแค่นี้เหรอ ไม่เห็นยากเลย วันที่สองล่ะ กระหม่อมขอหมอบอยู่ใกล้ๆ เวลาที่พระองค์บรรทมพะยะค่ะ เออระวังเถอะ เรานอนดิ้นด้วยนะ เดี๋ยวจะแบนแต๊แต่แบบกล้วยปิ้งที่โดนทับนะเออ วันสุดท้ายแล้วนะพระยาค่ะ กระหม่อมขอจุมพิตจากพระองค์เป็นคำขอสุดท้าย อีเธอเรานะเราไม่น่าเลย แต่เจ้าหญิงก็ทรงรักษาสัญญา เพียงสัมผัสที่เบาบาง พลันบังเกิดแสงสว่างจ้า น้อยกลายเป็นเจ้าชายรูปงาม เจ้าชายได้เล่าความจริงให้เจ้าหญิงฟังว่า พระองค์ถูกมนต์สาปของแม่มดผู้ชั่วร้าย หากวันใดได้รับจุมพิตจากเจ้าหญิงผู้เลอศักดิ์ผู้ยึดถือคำมั่นสัญญาวาจาสัตย์พระองค์จึงจะคืนกลับร่างเดิมได้ เจ้าชายทูลขอเจ้าหญิงแต่งงาน แล้วทั้งสองพระองค์ก็ทรงครองรักกันอย่างมีความสุขตราบนานเท่านาน